I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants.
โอเคครับก็กราบสวัสดีครับผมนะผมเป็นกับช่อง พาเมียเที่ยวครับผมโอเคครับคลิปนี้หลังจากห่างหายไปนานครับผมมาคลิปนี้ เวสป้าเช่นเคยครับผมนะอ่ะสาวกเวสป้าเช่นเคยครับผม โอเควันนี้ก็จะมาแบบเปลี่ยนชามนะใส่ชามแต่งนะครับผมนะนี่ชามแต่ง เพื่อจะไปทริปงานผีตาโขนปีนี้ครับผมนะโอ้โหสุดยอดว่ะปีที่แล้วแบบไปแบบเดิมๆชามเดิม ขึ้นเขาแทบคานอะ ขึ้นเขา20อะครับผมปีนี้ก็เลยว่า จะเปลี่ยนชาม ใส่ชามแต่งนะฮะแต่ว่าอันเดิมก็เป็นชามแต่งนะแต่ว่าชามแต่งแบบของเดิมเอามาแต่งเองเอามาขูดเองครับผม มันก็ขึ้นไม่เยอะนะแต่นี้เป็นชามแต่ง สำเร็จรูปเลยนะครับผมนะเป็นยี่ห้อ RRGS ครับผมนะฮะสำนักแต่งรถป๊อปอ่ะ นี่รถป๊อปรู้จักกันดี สำนักนี้นะฮะ RRGS นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนชามกันว่ายี่ห้อนี้มันวิ่งดีไหมนะส่วนมากคนเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบชามแบบเทียบรุ่นเอานะฮะแบบ เอารุ่นอื่นแบบมาทำ องศาเองอะไรเงี้ยแล้วแต่สำนักครับผมแต่ของผมจะตรงรุ่นเลยสำเร็จรูปตรงรุ่นนะฮะจะมาลองกันครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ถอด ชุดข้างออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะฮะนี่อันนี้ผมแกะ ออกจากห่อมาแล้วนะครับผมนะนี่ อันนี้คือชุดข้าง RRGS ของใหม่นะมันก็จะมีครบชุดเลยครับผมนะนี่ชุดชาม นี่ให้ดูชุดชามนี่ ของแท้ Made in ไต้หวันครับผมนะ RRGS คนเล่น สายรถป๊อปน่าจะรู้ดีครับผมนะยี่ห้อนี้ชามก็ นี่ฮะทรงแบบคล้ายๆแบบ PCX อยู่นะ อันนี้ชามในชามเม็ด นี่ให้ดูงาน นะนี่งานจากโรงงาน RGS เลยครับผมนะฮะ นี่อันนี้ชามนอกครับผมนะ นี่อันนี้เขาจะบอกองศาไว้นะฮะ นี่องศาไว้นะครับผมนะ ใครจะไปลองปรับองศาดูก็ลองดูครับผมนี่ องศาคือ ความเฉียงนี่ หน้าเฉียงเนี่ย13.8 นะ ทั้ง2อันเลยนะขนาดชาม120มิลนะความโตนะ120ก็ไล่ๆชามเดิมนะครับผมชามเดิมก็ประมาณ19อันนี้120นี่ดูนะฝั่ง ใบพัด นี่หูอย่างสวยอะดูงานอย่างสวยครับผม นี่ พิมพ์คำว่า RGS ด้วยนะครับผมนี่ เป็นไงสวยนะฮะ อันนี้คือเม็ดนะครับผมนะ เม็ดจะให้เบอร์13กรัมมา6เม็ดเลยนะครับผมนะเม็ดใส่เข้าไป ขนาดเม็ดผมวัดดูแล้วนะครับผมมัน เม็ดเท่าแบบ PCX เลยนะครับผมนะ อันนี้เม็ดเดิมเนี่ยเม็ดเดิมแบบ อ้วน อ้วนใหญ่เลยครับผมเม็ดชามใหม่ จะบางกว่านะฮะแต่ว่าอันนี้ วงนอกอ่ะ ใหญ่กว่า ของเดิมมันเล็กกว่าคือขนาดเท่าแบบ PCX ครับผมเอาง่ายๆแล้วก็จะแถมแหวนมา2อันนะฮะแหวนบูทนะฮะ แล้วก็มีบูทชามแล้วก็มีกิฟชาม สไลด์ ครบชุดนะฮะ ครบชุดด้านหน้าเลย นี่อันนี้ก็เขียนรหัสไว้เวสป้านะครับผมนะฮะนี่อันนี้ก็เป็น วันที่ผลิตนะฮะไม่รู้ว่าปีไหน โอเคเดี๋ยวเรามาใส่กันนะครับผมนะดู งานอย่างเนี้ยบเลยอะโอเคเดี๋ยวเรามา ใส่กันแล้วกันครับผม ไม่มีอะไรมากใส่เหมือนเดิม เม็ดก็ เรียงปกติครับผมเพราะว่ามันเบอร์เดียวกันหมดนะฮะ เราก็ใส่ไป ปกติเลย เดี๋ยวจะลองดู เม็ดชุดนี้ก่อนนะครับผมว่ามันจะวิ่งเป็นยังไงนะครับผมนะฮะว่ามันจะปลายมันจะไหลหรือเปล่าแต่ว่าเม็ดมันเบาอยู่นะครับผมนะเบอร์เม็ดเบาอยู่จะลองวิ่งดูถ้า มันวิ่งแล้วมันเหลือยังไงเดี๋ยวค่อยไปเติมเม็ดครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ใส่กิ๊บไปปกติ โอเคครับตอนนี้ก็ประกอบ ชุดชามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมฮะ ตอนนี้เราก็จะไปลอง run-in สายพาน ให้หน้าชามกับสายพานมันรู้จักกันก่อนนะครับผมนะให้แบบ ให้หน้าสัมผัสมัน องศาเดียวกันอะนะฮะ มันก็ตอนนี้มันยังดูแบบลื่นๆอยู่นะครับผมมันยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะครับผมนะก็เดี๋ยวจะลองให้ เพื่อนๆดูคร่าวๆแล้วกันฮะอาจจะต้องได้ไปปรับเม็ด ปรับน้ำหนักเม็ดใหม่เหมือนเดิมครับผมนะ คือ ลองขี่ อันนี้คือลองขี่คร่าวๆดูนี่รอบต้น รอบกลาง ติดมือดีมาก นี่ บิดแบบมาเลยอ่ะ มากว่าเดิม เยอะ ครับผม เพราะว่าน้ำหนักเม็ดมันก็เบากว่า ของเดิมอยู่นะ ของเดิมผมใส่แบบ13กับ16มันก็เลยแบบตื้อๆหน่อยนะฮะ แต่ของใหม่นี่13ล้วนครับผม เน้นต้นกลางปลายไม่รู้ จะมาหรือเปล่านะครับผมนะ คือเอาสัก120ก็พอแล้วไม่เอาเยอะหรอกครับผมนะ เน้นแบบไปเรื่อย ขึ้นเขาอ่ะเน้นแบบขึ้นเขาอ่ะ ขึ้นเขาแบบไม่อืดอ่ะ ไปเรื่อยๆครับผม แล้วอัดไปเรื่อยๆแล้วกันครับผมนะ ทางยาวๆ ขึ้นเร็ว มาเร็วมาก โอ้โห0 ถึง 100นี่ขึ้นเร็วมากครับผมนะ ลองหมอบดูก่อน โอ้ เท่าเดิมอ่ะเพื่อนๆ ปลายเท่าเดิมอ่ะ ไอ้เหี้ยฝนก็จะตก ฝนลิ้นแล้ว เดี๋ยวไปปรับน้ำหนักเม็ดใหม่นะครับผม ปลายตันนะครับผม เดี๋ยวไปเพิ่มน้ำหนักเม็ดเป็นสักเบอร์14ก็พอละนะ โอเคครับเดี๋ยว จะไปลองเพิ่มเบอร์เม็ด นะฮะ เพิ่มขึ้นมาอีกสักเบอร์หนึ่งอะเบอร์14ครับผม ตอนนี้ รอบปลายตันนะฮะ ได้เท่าเดิมครับผม แต่ว่าต้นกลาง มาดีอะ ติดมืออะนี่ สายพานมันอาจจะยังไม่เข้าที่ เหมือนกันนะครับผมนะ
โอเคครับหลังจากที่ ไปลองวิ่งมานะครับผมนะฮะมันก็ ปลายมันน่าจะไปได้อีกนะครับผมถ้าลากแบบยาวๆนะครับผมนะนี่แต่ว่ามันสุดก่อนนะ โอมก็เลยกลับมาเอามา ไล่เม็ดใหม่ นะฮะ นี่เม็ดเดิม มันเบอร์13กรัม ทั้ง6เม็ดนะครับผมนะอันนี้ผมซื้อเม็ดมาใหม่นะฮะอันนี้เบอร์14กับ เบอร์15 15กรัม ผมว่าจะลองใส่13 13 3เม็ด3 3เม็ดนะเนี่ยใส่ เหมือนเดิม นี่แต่ว่า ดูร่องเม็ด มันน่าจะขึ้นไปได้อีกนะครับผมนะนี่หน้าชาม มันน่าจะสุดตรงเต็มขอบ สายพานพอดีอ่ะ เนี่ยมันน่าจะ ถึงตรงนี้พอดีนะ นี่ผมว่ามันน่าจะบีบได้อีกนิดนึงอ่ะ นะฮะ นี่หน้าชาม มันก็ขึ้นสุดแต่อยากลองให้มันแบบขึ้นอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมาลองไล่เม็ดใหม่ดูนะครับผมนะว่าอาการมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าต้นกลางมันดีมากอันนี้เม็ดใหม่ผมก็จะใส่13ไป แล้วก็ใส่14ใส่14ไปเม็ดเท่ากันนะฮะ เป็นเม็ด PCX นะครับผมนะฮะเม็ด PCX 13 14หรือว่าจะใส่15สักเม็ดหนึ่งวะมันจะหนักเกินหรือเปล่านะครับผมนะ ผมว่าหรือว่าเอา13 4เม็ดอ่ะเดี๋ยวลอง13 14ดูก่อนถ้ามัน ยังไม่ขึ้นก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวประกอบไปลองกัน โอเคครับหลังจากที่เปลี่ยนเม็ดเป็นเบอร์13 3เม็ดแล้วก็เบอร์14 3เม็ดครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองวิ่งกันว่า กลางปลายมันจะ ไปดีหรือเปล่านะครับผมนะอ่ะ ปล่อยไหลไปแล้วกันนะครับผมนะ โอ้ไม่รู้ลองได้หรือเปล่ารถเยอะเส้นนี้ วอร์มไปก่อนแล้วกันนะครับผมฮะ โอ้ลองไม่ได้ว่ะ รถเยอะ เยอะจัดเลย เดี๋ยวไปลองอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวกลับรถแล้วมาลองอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวลองฝั่งนี้นะครับฝั่งนู้นรถเยอะ ก็ปล่อยไหลไปเรื่อยแล้วกันครับผม ต้นกลาง มาดี ต้นกลางมาดีอ่ะ แต่ปลายมันแบบค่อยๆขึ้น เรื่อยๆ ลองมาไป มาไป ลองมอบ น้ำมันหมดถังเลย ไอ้เหี้ยฝนตก มันจะขึ้นอยู่นะแต่ว่าแบบ มันต้องแบบทางแบบยาวๆอ่ะ ทางแบบไปยาวๆครับผม ทางนี้แบบ มันมีทางวิ่งอ่ะ โอเคครับหลังจากที่ไปลองมาอีกรอบนะฮะคือผลที่ได้มันก็ปลายมันก็ ค่อยๆขึ้นนะถ้าแบบ หมอบแบบยาวๆนะครับผมนะถ้าเราแบบหมอบแบบยาวๆนะมันก็ค่อยๆขึ้น แต่ว่า คือผมแบบขี่ออกทริป มันไม่ได้หมอบอยู่แล้วนะครับผมมันก็เลยแบบโจทย์เราก็ เลยแบบจะเอาแบบต้นๆกลางๆก็พอนะครับผมนะจะลองมาไล่เม็ดใหม่ดูนะว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมนะฮะอันนี้คือเม็ดที่ไล่ รอบล่าสุดนะครับผมมี13 3เม็ดกับเบอร์14นะครับผมนะ น้ำหนักรวมก็จะอยู่ประมาณ81 82 81ประมาณนี้81 82นะฮะทีนี้เราจะไล่ใหม่นะครับผมเราจะไล่เอาเบอร์ลองเบอร์10เบอร์10สัก2เม็ด3เม็ดเบอร์13เม็ดแล้วก็เบอร์13 3 14นี่ประมาณนี้เบอร์10เบอร์13เม็ดเบอร์13เม็ดเบอร์13เบอร์13 2เม็ด14เม็ดหนึ่ง หรือว่าจะเอาเบอร์12เนี่ย เบอร์12จะประมาณ70กรัมพอดีอ่ะ13เม็ด12 1เม็ด13 1เม็ดแล้วก็14อีก1เม็ด เดี๋ยวลองสูตรนี้ดูว่ามันจะวิ่งดีหรือเปล่านะเอาแบบ ต้นกลางปลายแบบมัน กว่ามันจะขึ้นนะมันขึ้นเรื่อยแต่เราไม่เน้นปลายหรอก เน้นแบบขึ้นเขาซ้อนสองด้วยโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน
2,000 years later.
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองวิ่งกันนะครับว่า มันจะไปดีหรือเปล่า ไป ขึ้นเร็วขึ้นเร็วมาเร็ว หมอบไป GPS ได้ประมาณ โอเคครับหลังจากที่ ไปลองวิ่งมาครับผมนะก็ตาม คลิปตาม GPS ครับผมนะ GPS ได้ ประมาณ123 GPS หน้าไมล์ได้ประมาณ117นะฮะ แสดงว่าไมล์คันนี้โคตรแข็งแข็งมากผมก็แปลกใจทำไมแม่งไล่ตั้งนานทำไมมันขึ้นแบบช้าจังนะครับก็เลยลองเอา GPS จับดูนะฮะแสดงว่าขนาด GPS โทรศัพท์นี้แบบแข็งแล้วนะไมล์นี่ยังแข็งกว่าGPS เอา GPS แล้วกันนะครับผมอะไล่ GPS จบแล้วกันนะครับผมนะก็อยู่ประมาณ123สำหรับรถทริปแล้วกันนะครับผมนะวิ่งแบบยาวๆสบายๆช่วงต้นกลางๆก็เอาไว้ขึ้นเขานะครับผมนะสเต็ปนี้คิดว่าจะพอละเลิกไล่ละ <laughs> ไล่แบบโอ้โหไล่มาแบบ 2-3 วันแล้วนะครับผมนะสรุปว่าเอาสเต็ปนี้ดีกว่านะพอละเดี๋ยวจะ ปิดฝาแล้วนี่ฮะดู ชุดชามแบบยังสวยอ่ะ ให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ RRGS แบบ มันยังสวยเลยทำลายอย่างสวยอ่ะใบพัดอ่ะ ถ้าใครแบบใส่ฝาครอบแบบโชว์เนี่ยโอ้โห ยังรอแต่ว่าผมก็ จะใส่ปิดเหมือนเดิมแหละนะเดี๋ยวขี้ฝุ่นมันจะเข้า เดี๋ยวชุดข้างมันจะ หมดอายุ การใช้งานเร็วนะฮะเพราะว่าผม เอาไว้ขี่ออกทริปเฉยๆโอเค เดี๋ยวประกอบขันน็อตกลับคืน จบคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจชุดชามแบบนี้อยู่ก็ ใช้ได้นะฮะเอาเป็นว่าต้นกับกลางมาแน่ๆครับผมกำลังปลายก็เป็นของแถมแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคนที่ขี่รถในเมือง นะฮะ อยากให้มันบิดแบบติดมือขึ้นกว่าเดิมนะฮะก็ลองซื้อมาใช้ดู 2,000 กว่าบาทผมซื้อมา 2,000 เท่าไหร่ 2,600 ก็ว่า 56 อ่ะ เม็ดในชุดมันจะแถมมาเบอร์ 13 เบอร์ 13 6 เม็ดนะครับผมนะฮะมันจะรวมน้ำหนักอยู่ประมาณ78กรัมนี่แหละ แต่ผมไล่ใหม่ลดลงมาให้เหลือ70กรัม นะฮะ มันจะเบากว่าเดิมนะครับผมนะโอเคก็ลองไปทำกันดูครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าก็จะเป็นแบบคลิปออกทริปผีตาโขนเช่นเคยนะฮะ แต่ว่าจะมีซ้อนสองนะฮะซ้อนแฟนไปครับผม ซ้อนสองไม่รู้ว่าจะขึ้นเขาไหวหรือเปล่านะฮะแต่ ผมคิดว่า ขึ้นไหวกว่ารอบที่แล้วแน่นอนรอบที่แล้วไม่ได้ทำเลยเดิมๆอันนี้น่าจะขึ้นแบบขึ้นดีกว่าเดิมอ่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะฮะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยพอแล้วเหนื่อยนะครับผมนะไล่แบบโอ้โหออโต้4จังหวะ เพิ่งเคยทำนะฮะส่วนมากจะทำแบบรถป๊อป2จังหวะไล่แบบเปลี่ยนชามไล่เม็ดครั้งเดียวก็มาแล้ว ความเร็วปลายมาเลยแบบ10 15อันนี้แบบโอ้โหไล่แบบ หาแบบมันต้องไล่หารอบเครื่องรถด้วยครับผม แล้วรอบเครื่องรถ4จังหวะนี่ กว่าจะมานะครับผมเพราะว่ารถเดิมมันไม่ได้ทำเครื่องทำลูกทำกำลังอัดเลยนะฮะ มันก็เลยแบบหายากนิดนึงนะฮะไม่อยากไปแตะเครื่องเยอะ step ต่อไปน่าจะเป็นเปลี่ยนชุดคลัตช์หลังนะฮะชุดคลัตช์หลังกับสายพาน แค่นี้แหละทำแค่นี้แหละนะก็ขี่ สนุกสนุก เครื่องก็ไม่อยากไปแตะมันนะฮะ โอเคฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้า